กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนมาพบกับสาวเอื้อง พาแซ่บ Channel มื้อนี้สาวเอื้องจะพามากิน <laughs> หมูกรอบค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าทอดเองเป็นครั้งแรก <laughs> ครั้งแรกในชีวิต <laughs> มาจ้าพี่น้องจ๋ากับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าแซ่บๆเลยค่ะน้ำจิ้มโอ้ผักเคียงๆสาวเอื้องก็มีผักชีลาวแล้วก็มีผักสลัดกรอบ สลัดแก้วเนาะจ้าแล้วก็มีพริกหยวกนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าทั้งทางไทยทั้งสปปลาวทั้งต่างประเทศ Everybody on the world come to eat with me. มาจ้าพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้สาวเอื้องนำแน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้สาวเอื้องทำคลิปหน้าต่อๆไปเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ากราบขอบพระคุณมากค่ะ ทุกไลค์ทุกวิว ทุกคอมเมนต์นะคะ มาจ้า หิวข้าวแล้วพี่น้อง ทอดกรอบๆ <laughs> บ่ได้มาหลายเด้อจ้า เดี๋ยวสาวเอื้องสิหั่นทอดเอง ครั้งแรกในชีวิตนี่ล่ะเพิ่งหัดทอด กรอบมากเลยจ้า ใส่ผงชูรสใส่น้ำปลาใส่เกลือ แซ่บ <laughs> มาจ้าพี่น้องจ้า ปั้นข้าวเหนียว ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ข้าวเหนียวสาวเอื้องฮ้อนๆ ยังฮ้อนอยู่เด้อจ้า อุ่นๆ <laughs> ก็บ่ฮ้อนหลาย มาจ้าพี่น้องจ้า เดี๋ยวสาวเอื้องจะทดลองความกรอบให้ดูนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ครั้งแรกที่สาวเอื้องทอดเองนะคะ ก็เคยไปซื้อแต่กะเพราหมูกรอบกับข้าวหมูกรอบกันอยู่เมืองไทยล่ะจ้า นี่จ้าน้ำจิ้มสาวเอื้อง ยั่วๆเลยจ้า แซ่บๆ ไปได้หมูกรอบแบบบ่มีหนังมันเลยบ่ค่อยกรอบ <laughs> ก็จะเอาออก เพิ่งกินเทื่อแรก คำแรกแหกหมาน <laughs> ทดลองครั้งแรกนะคะ เขาเจ้าหั่นหนังออก มันมีแต่อัน มันก็เลยบ่ค่อยกรอบ แต่ก็กรอบอยู่จ้า สาวเอื้องทอด แซ่บ หิวข้าวพร้อม <laughs> เผ็ด โอ้เผ็ดน้ำจิ้ม เสียดายบ่มีหนังมัน ก็เลยบ่ค่อย แต่ก็กรอบอยู่จ้าแต่บ่มีเสียง <laughs> กราบขอโทษขออภัยด้วยจ้าสาวเอื้องเพิ่งลองครั้งแรก อืม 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 เผ็ดพี่น้อง อืม Sticky rice เสียงลูกสาว ขี้ดื้อครับ <laughs> ขี้ดื้อคือแม่ เผ็ด น้ำจิ้มพี่น้อง แซ่บๆ ว่าหน่อยก็หลายอยู่เด้พี่น้องจ้า ถ้าซื้อซี้นใหญ่มาสาวเอื้องคือสิกินบ่หมด ป๊าด กว่าสิใส่พริกหลายกว่านี้ มันเผ็ด
Oh. Hij zit niet goed. Hij zit niet goed. Oh. C'est vraiment
อืม สีเขียว แซ่บกว่าหมู่ สีเหลืองสีแดงบ่ค่อยแซ่บ <laughs> ย่านกระเด้งเข้าตา
Oh. Ik ben sok aan. Ik ben aan. Even
ทั้งหนาทั้งแน่นพี่น้องจ๋า เผ็ด คำสุดท้าย พบกันคลิปหน้าสาวเอื้อง ปั้นเขาจะคำ ย่านหิวตอนดึก กับ ขออนุญาตกินน้ำนะคะ โอ้ย ของแท้ Channel นะจ้า กราบขอโทษขออภัยนะจ้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe สาวเอื้องนำแน่นะจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าสาวเอื้องก็อิ่มแล้ว อย่าลืมสาวเอื้องนะจ้า พ้อกันคลิปหน้าสาวเอื้องยังบ่ทันได้อันฉลอง 4,000 นั่น 4,000 ชั่วโมงแล้วก็สาวเอื้องสิฉลองพร้อมกันกับ 2,000 Subscribe 2,000 Follow นะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าฝากเป็นกำลังแรงใจให้สาวเอื้องนำแน่นะจ้า บ๊ายบายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า อันว่าสาวเอื้องสิมาฉลองหยัง <laughs> สาวเอื้องยังนึกบ่ออกกันเด้อจ้ากราบขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟทุกวิวนะคะ Thank you so much.